เป็นยามะตอยกลางสายฝนสาย
มันจะได้ผลอะไร
เดี๋ยว ไม่ได้หรอกมีน้ำเนี่ย
อืม
เขาไม่เชื่อในสิ่งที่เราพูดอะ ไม่รู้จะว่ายังไงก็ไม่เชื่อเราก็ไม่รักษาเราก็เลย หนีออกมาเลย วันๆเขาให้เรากินแต่ยานอนหลับอย่างเดียวอะ เรารู้สึกว่าเราไม่เป็นตัวของตัวเอง เวลาเราพูดอะไรไปเขาไม่ฟังเราเราก็เลยตัดสินใจหนีออกมา ดูไปดูมาไม่เหมือนคนบ้าจริง ไม่ใช่ อันนี้ชุดโรงพยาบาลก็จริงแหละแต่ว่าที่ได้ใส่กลับมาวันนี้เพราะว่ามันมีเคสคนไข้โควิด แล้วเราก็ต้องใส่ชุดฟูลแบบ พี พี อี ใส่ชุดยานอวกาศไปส่งคนไข้ แล้วทีเนี้ยข้างในมันร้อนมากเลยในชุดอะเหงื่อมันออกเต็มไปหมดเลยอะมันชื้น นี่จะกลับบ้านสภาพนั้นก็ไม่ได้มันเลอะเทอะมันสกปรกด้วยแล้วก็เราไม่มั่นใจว่าเวลาเราถอดชุดออกมาแล้วอะมันจะมีเชื้อแบบปนเปื้อนมากับเสื้อผ้าที่เราใส่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าจะให้ปลอดภัยที่สุดก็คือต้องพอถอดชุดออกแล้วก็ต้องทำความสะอาดร่างกายเออพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์เสร็จถอดชุดทิ้งข้างบน ไอ ซี ยู ก็ลงมาข้างล่าง พอลงมานี่ก็คือรีบเข้าห้องอาบน้ำเลยเปลี่ยนเสื้อผ้า เสื้อผ้าชุดเดิมใส่ไม่ได้แล้วเพราะมันสกปรกแล้วไง ก็เลยต้องเปลี่ยนชุดใหม่ ชุดใหม่ที่หาง่ายที่สุดในโรงพยาบาลก็เนี่ยชุดคนไข้ ง่ายดี ไม่ใช่ชุดกางเกงนะเป็นชุดผ้าถุง ใส่ผ้าถุงกลับบ้าน วันนี้อากาศครึ้มๆเนาะ ตอนกลับบ้านมานี่ ออกจากในเมืองมาฝนตกนะคะ แต่ฝั่งนี้ฝั่งทางบ้านเราแดดเริ่มออกแล้วอะ แต่คิดว่าไม่น่าจะออกนานหรอกเพราะว่า ฝั่งโน้นอะ ครึ้มมาก ฝนน่าจะตกอีกทั้งวันวันนี้
เข้าเวรเมื่อไหร่
ฮะ
เข้าเวรมาเมื่อไหร่นี่ แล้วจะเข้าเวรไหนนี่
เมื่อคืนเข้าเวรตอน เที่ยงคืนค่ะ ห้าทุ่มเนี่ยก็ออกจากบ้านแล้วเพราะว่าเข้าเวรตอนเที่ยงคืน ออกเวรก็แปดโมงเช้า ตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้เก้าโมงครึ่ง พอดีว่าเมื่อเช้าอาบน้ำอะไรอยู่ด้วยกว่าจะเสร็จนะคะมันก็เลยช้าหน่อยปกติเก้าโมงเนี่ยเราถึงบ้านละ วันนี้เลทมานิดนึงสักครึ่งชั่วโมงประมาณสักเก้าโมงครึ่งค่ะถึงจะถึงบ้าน แล้วก็ อาบน้ำอาบน้ำมาแล้วนะก็กินข้งกินข้าวนอนสักพักหนึ่งประมาณสัก บ่ายโมงก็ตื่นแล้วค่ะ เพราะว่ามีเข้างานอีกทีสี่โมงเย็น ทำไมถึงตื่นเร็วใช่ไหม ตื่นเร็วเพราะว่า อ่าขาเข้าไปทำงานในเมืองเนี่ยช่วงกลางวันเนี่ย กิ่งขวัญจะเดินทางไปเองค่ะ โดยการนั่งรถสองแถวได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง ทีแรกว่าจะซื้อจักรยานไฟฟ้าแหละ <laughs> กลัวว่าแบตมันจะหมดกลางทางแล้วไม่มีที่ชาร์จสงสัยจะไม่ถึงแน่เลยที่ทำงาน มันวิ่งได้ไกลสุดกี่กิโล สามสิบกิโลเองมั้งไปทำงานได้ตั้งสี่สิบกิโล ไม่น่าจะถึง ปั่นจักรยานไปก็ไม่ไหวนะเหนื่อย ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้ รถบรรทุกเยอะ ข้อแม้เยอะไหม นั่งรถสองแถวไปตอนเที่ยงคืน ทีนี้พอตอนเที่ยงคืนเลิกงานแล้วกลับถึงบ้านก็ประมาณตีหนึ่งนิดๆก็อาบน้ำอาบน้ำนอนซะเรียบร้อย ตีห้าครึ่งตื่นแล้วตื่นอีกแล้วจ้า ทำงานจ้ะมาลืนเวรเช้า ทีนี้คนขับรถก็ต้องแหกขี้ตาไปส่งอีก ไปส่งที่ทำงาน แล้วก็เลิกงานอีกทีสี่โมงเย็นนี่พอสี่โมงเย็นช่วงกลางวันเนี่ยเราสามารถกลับเองได้ กิ่งขวัญก็จะ นั่งสองแถวกลับเช่นเคย มันจะสลับกันอย่างเงี้ยค่ะแต่ละวันตารางทำงานมันจะไม่เหมือนกันอ่ะ มันไม่ฟิกเลยสลับทุกวันเวลานอนก็เปลี่ยนทุกวัน ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมช่วงนี้กิ่งขวัญหายไปไหนเชื่อไหมว่าทำงานตั้งแต่วันที่สองอ่ะเพิ่งจะได้หยุดเมื่อวันที่สิบสองที่ผ่านมา นี่แหละสาเหตุที่ไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตากันเท่าไหร่ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ถึงบ้านละ แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบายเดี๋ยวต้องรีบนอนแล้วค่ะเพราะว่าช่วงบ่ายต้องตื่นละ